บ้าน บ้าน กลับมากันนี่
อิหยัง
เดี๋ยวพามาเบิ่งอันคนเกี่ยวเขา ไปเบิ่งนะครับเขานี่ครับ ระดับยอดฝีมือครับเขาให้ยุงให้น้ำปานใดเพิ่นก็บ่ย่านครับ
มีหมีเกี่ยวบ่เป็นดอก
<laughs> อันนี้
คนละเกี่ยวอ่ะ
อันนี้เขียวครับเขียวอันชายาเพิ่นไอ้เขียวพันกำครับนี่เพิ่น เขียวพันกำครับเพิ่นได้ ฉายามาครับเอาบ่ได้บ่ได้เว้าเล่นเด้อครับเด้อนี่อีหลีเด้อครับเด้อกำครับผู้ใดเบิ่งกำครับเขียวพันกำ
ตามเพิ่นก็เกี่ยวตามใหญ่
ครับ เบิ่งครับเบิ่งกำเขาเพิ่นแต่ละกำครับผู้ใดเบิ่งพุ่นซ้ำฟอนหนึ่งพุ่นครับพุ่น นี่ครับเขียวพันกำครับเบิ่งครับเบิ่งวิธีการเคี่ยวครับ เบิ่งครับเบิ่งผู้ใด ผู้ใด อันนี้อันนี้ขนาดเขาล่มเด้อครับนี่ ถ้าเป็นเขาบ่ล่มนี่โอ้ยแนวมือนั่งกับบ่ทันครับ พุ่นครับผู้ใดผู้ใดผู้ใดเห็นบ่ผู้น่ะ สุดยอดอีหลีครับผู้น่ะ ฉายานี้ท่านได้แต่ใดมา
มีสูตรตัว
มีสูตรครับมีสูตรท่านว่า
มองใด มองใดล่ะ
เป็นมาจะจะพูด
มาตะปูตะปูด อันนี้ เกิดมาเพื่อหน้าเพื่อหน้าโดยเฉพาะเด้อครับเด้อ คนอื่นออกมาก็ให้แง่แง่นี่ห้องหน้าหน้ามาแต่หน่อยนะครับ อันนี้
แต่แต่เนี่ยเพิ่นก็ซื้อนะ
นี่ผู้หนึ่งครับนั่นนี่นี่ นี่ครับโอ้ยเซียนขนาดเบิ้ง เขานี่นอนร้อนลงไปกูนั่งเอาก็ได้ท่านว่า เบิ้ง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  นี่ครับ เพิ่นก็อาจจะห่วงหน้าแน่จักหน่อยเด้อครับเด้อเพราะว่าเพิ่นหน้าตาดี ย่านได้เป็นดารา นี่ผู้หนึ่ง เขานี่ไม่ต้องว่าครับปูเขาแก่ปันศาสตร์ อันนั้น อันอยู่ไกลพูดเป็นท่านแม่ครับคุณ
อันนั้นบ่แม่นเพิ่นนั่งเกี่ยวเด้อจ้าแอวเพิ่นบ่ดี
ท่านแม่ท่านแม่ เบิ่งเด้อครับเบิ่งสภาพเขาครับ แต่ละคนครับแนมมือกับบ่ทันโอ้คุณครับเขียวพันกำแมงครับคุณอะ ผมยังเผื่อว่าแป๊บเดียวได้ฟอนหนึ่งแล้วครับ เอาบ่ได้เว้าเล่นนะครับนี่ครับนี่เมื่อกี้ผมเพ้อไปท้ายนั่นแป๊บเดียวครับได้ฟอนหนึ่งแล้วนี่ นั่นฟอนที่สอง ครับนั่น นั่นนั่นนั่นวางไม้แล้วครับนั่นฟอนหนึ่ง นั่นเริ่มวางแล้วครับ
เพิ่นมือไหวอีหลีเด้อจ้า
<laughs> ผู้นี้แห่งคักครับนี่นี่ครับนี่อันนี้นักล่าไอ้นักล่าอะไรไอ้ยังก็ไล่ฟอนมาจากนครพนมหมดเลยครับนี่ อยู่แถวบ้านนี่ครับโอ้ยมือละสามร้อยคนบอกว่าไป เกี่ยวไล่ฟอนได้หลายกว่านั้นอีกสั้น
บ่ไปดอก
นี่ครับ <laughs> นักล่าไล่ฟอนจากนครพนม
เอาผู้บ่าวอันเกี่ยวเก่งจ้า
อันตัวผู้ขาคอยเล่มไปดอก เอาไปงานกันนะครับเด้อคำนี้แหละเดี๋ยวจะนั่นตัว
ของถังเลย
นะครับผม หลังจากที่เลิกงานมายังหมดแรงครับหาอยู่หากิน ผมเป็นโยนตุ่มหาปลาแบบโบราณ เห็นมาเนาะอยู่ไกลเด้อครับเด้อ อยู่ไกลหลายมันบ่นั่น ผมสิว่านแหครับโยนตุ่ม เฮ็ดแบบโบราณนี่แหละ
ขึ้นมือนี้สองมือของวัน
เดือนนี้
ที่สอง
เคยให้ทำ
มือของวัน
ช่วงใดสุดเดือด สุดเดือดช่วงใด
น้ำอีกน้ำอีกขนมมองกลางมองปลาวอนอยู่ครับ
เรายิ่งมือวันเนี่ย
โยนตุ่มเอา ว่าได้วานหอดกับพ่อแล้ว
โลสองโล เอาขีดก็ได้
โอ้ย
ถ้ามันกูถ้ามันกูดึก แหมาถึงนี่นะ วันแหกูสักเป็นอย่างกูมักจับแต่ตีนแหกูมันดึกไปเลยมั้ย
เอาละครับเด้อ ตุ่มโยนลงมาแล้วครับเมื่อกี้ตุ่มดังตุ่มโดด
นี่ครับพ่อเนี่ยเพื่อนเอ้ยถ่ายพ่อหน่อย
บ่ยังเห็นอยู่เห็นอยู่เห็น จับ
อุ้ยพ่อครับ
จับไม้กัน
หนูครับ
ฮะ
หนูครับ
หนู
ครับ ตัวเล็กอยู่นี่ครับ
จับโยนลงน้ำลงโยนลงน้ำ
ใส่
นี่ครับ นี่ครับตัว
อยู่บ้านแหนะครับบาดที่นี่
บับ
หนูมันโตน้อยอะนะ
เขาแล้ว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 
เอาไปถึงได้
ตุ่มใส่โยนตุ่มลงนี่ใกล้ๆนี่
เราดูว่ามันบุ้ยรู้ไหมปัจจัย เออ
ปลาซิวโดดดงเด้งเมื่อกี้นี่ เห็นนะครับ การว่านแหแบบสมัยเก่าครับบ่ต้องนั่นครับโยนตุ่มลงไป พอตอนโยนตุ่มลงไปแล้วก็ ว่านอัน ปลากุ้งกุ้งคือโดดดงเด้งดงเด้ง รอเบิ่งครับมันสิไพ่บ่ไพ่ แต่มื้อเช้าเขียวย้อนบ่ได้เขียว มื้อเช้าได้โยนตุ่มบ่
โยน โยนหนีไปบ้าน
หลัง ดักดักเลย
ไปเบิ่งครับพุ่นครับ
กูเห็นบ่อนอยู่พุ่นเนาะกู
เลิกงานมาครับผมเกี่ยวข้าว หาอยู่หากินยามมื้อแลงครับ แต่ก็สิสอนกุ้งจักหน่อย สอนกุ้งจักหน่อย เอาเอาเอาลงเหน็บตีนไว้ เหน็บเหน็บไว้แต่ก่อนชัวร์ๆ
คือเขาบอกทุบหลัง
อืมบ่ยังดอกเหยียบตีนไว้ก่อนชัวร์ๆ
หนาวแท้
ยังบ่ฮอด
หอดไหนหอดดอก
ฮอดติ นี่แล้วมันโยนตุ่มลงจอดนี่เนาะ ครับกำลังเหยียบตีนแหอยู่ครับ อันนี้เป็นอ่าวเขาเอิ้นอ่าวน้องเขยของผมเอง อันนี้ลูกชายครับ ลูกชายหละ อันนั้นพี่ชายผมครับผมพี่ชาย พี่ชาย
เงี้ยติน
แม่แล้วเจ้าของโยนตุ่มจะจ่อๆนี่เนาะก็ต้องว่านนี่ตัวเนาะ เดี๋ยวไปซื้อมาเขาก็หาสอนก่อนตัว อีหยังตีนแหฮอดพี่อยู่ติ
บุดบัดบัด
หลังจากเกี่ยวเข่าครับ นั่น
บุดบัดบัด
หาอยู่หากินไว้
แต่คุ้มมือมันไหนบินแล้วมัน
บ่ได้นานก็ได้กุ้งได้ซิว เปิดเอาไปเอาผ้ามาให้ลุงลูก ผ้าผ้าสอนผ้าสอน
ภาพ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 เทล
เอาผ้ามาสอนลูก อันนี้ มันเป็นผ้า ผ้าเขียวไว้แต่สอนครับ ที่จริงมันสีน้ำเงินแล้วผมเอิ้นผ้าเขียว ผ้าเขียวผ้าแยง สอนครับสอนกุ้งสอนซิว น้ำน้ำกับบ่เลิกหรอกครับประมาณเพียงคอแหละเพียงแต่มันเย็นยามหนาวครับ วิถีชีวิตชาวบ้าน ตัวผม ตัวผมบ่ได้ลงหรอกครับปกติผมก็ลงทุกมื้อแหละเพียงแต่มื้อนี้ผมต้องถ่ายคลิปถือกล้องถือไอ้ นั่น
เป็นไงมุ่งเลย
เออละมันมองมานั่นดี ไปลูก เปิด เปิดถือกระมังไปถ่าเพิ่นอยู่พุ่นลูกหูมองมองต้นผักขั้นจองพุ่นน่ะ อ่าล่ะครับลูกซ้าย หัวแก้วหัวเวียน ซ้ายหลาลูกกก ครับ ครับผู้เพิ่นสอนเพิ่นก็สอนไปครับ น้ำลึกเด้อครับเด้อ เพียงคอ เขาเขามองนี่พากันเกี่ยวแล้วมือก้อนนี่ครับนี่ พื้นนี่ แนวพื้นที่สระมองนี่ก็เป็นสระของพ่อของแม่ครับ อ้าเขียด โอ้เต้นเขาปลาแล้วครับบ่ทัน
ก่อนดีกว่าต้องปูเลย
โอ้ยมันต่ำขวานนี่หั่นน่ะ เอาออกจากตีนไหม อ่าอาจสิได้แน่บ่ได้แน่นะครับเด้อเพราะการหาอยู่หากิน อย่างขี้ลายก็สิมีกุ้งมีซิว โอ้ครับเด้อเดี๋ยวเห็นเต้นดงเด้งดงเด้งครับคือคืออยู่ดอก นะครับ อย่างขี้ลายก็เห็นกุ้งเห็นซิวแล้วครับ นั่น โอ้เขาทาอยู่ครับ กุ้งซิวเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่
เดี๋ยวเจียวเจียว
เยี่ยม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 นะครับเห็นนะครับเนาะ เลือกใบหญ้าใบตองกุ้งหอยอัน เลือกไอ้หอยออกก่อน นะครับ กุ้ง ยำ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 อยู่น้ำไอ้คางพานะครับ หาอยู่หากินแบบ อีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับกุ้งครับนี่ ครับนี่ แต่ยำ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 อยู่ ว่าได้อยู่ได้กินครับเพราะต้องซื้อเขา เดี๋ยวนะครับได้กำลังเลือกอยู่ โอ้คือสีหนาวเนาะ โอ้ครับมาถือว่าหมานเติบอยู่ครับนี่ เราได้ได้นั่งกับก้อยหนึ่งคนแล้วครับนี่สำหรับคนผู้หนึ่ง พูดนะ งับขึ้นมาสิ โอ้ยขีดตม อันนี้สอน สอนบาทแรกนะครับเด้อเดี๋ยวยีสอนอีกอยู่ ก็ถือถือกระมังลูกถือกระมังถือกระมังถือกระมังไปให้ลุง นี่ครับ นี่ครับบาทแรกบาทเดียวครับผมโอ้กุ้งตัวงามขนาดเลย นะครับเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ครับนี่
ติดติดติด
กุ้งเต้นกุ้งเต้น โลกสวยลบไปครับวิถีชีวิตของคนอีสาน
เอามุมเลย
หาอยู่หากิน
มุมเลย นี่บ่
เออเอาใบตองออกลูกเลือกใบตองเลือกหอยออกน้ำ เออเห็ดถาเวลา
หอยเล็กๆก็เอาออกครับ
ไอหอยน้อยๆนะครับเอาออกรถ ไปแล้วครับรอบที่สองครับผม อ่ะง่ายๆไปผ่าแล้วพุทธ นะครับผู้สอนก็สอน มือนั่นนะลากอันลากจากไอ้หัวนั่นมาหาหัวนี่นะโอ้ยกุ้งอะ ถากันแน่เห็นว่ากระไดผู้หนึ่งอยู่น้ำเลือกน้ำตื่น <laughs> ดึงผางตึงในแม่ทางใต้ไหม มาแล้วครับหอดฟังละ
บอกฟันมึงเห็นแท้ไหน
โอ้ยบ่อมันจ่อ ครับขึ้นมาแล้วครับ นั่นครับพุ่นครับกุ้งเต้นดงเด้งเด้งอยู่ในผาครับ
อ้าวจ่อโหด
โอ้ หลายอยู่เด้เอาผานั่นปิดมันซื่อๆ
ลากม้าป่วยอยู่ไหนครับ
พูนพูนอยู่ปีน้ำเขาคุณบ่ โอ้บ่มวนแท้เนาะ
เอิ้นกูเอิ้นเฮ้ยเฮ้ยกูเซ้ยเนี่ย
นี่นั่นกันนะครับเด้อหาอยู่หากินนี่เป็นหน้าเป็น
เอิ้นเขียวเขียว
นั่นของเจ้าของหน้าพ่อหน้าแม่ครับ
กูบ่ว่าเนาะ
เป็นสระของพ่อของแม่เพิ่นนั่นไว้
อ๋อ
ไหนลูก เอ้าเต้นออกแล้วเห็นบ่
ตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่พร้อมโอ้ยจับดีลูกจับดีๆคุบเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวครับเห็นบ่
นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้คือกุ้งฝอย
อันนี้บาทที่สองครับ กุ้งครับกุ้ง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 โอ้ยมีหอดปลากระแยงอ๋อปลากระแยงน้อย
อืม
พูดกันไหมล่ะ
กุ้งฝอยเรียกกุ้งเต้น
กุ้งฝอยกุ้งเต้น
แก้มเหล่าขาว
แหม
จะขวดนึง อืมไปพูด
อ่านแล้วครับ
ข้าเหียขึ้นไปขึ้นป้าหญ้าไป
ยาวขึ้นมาลูกยาวขึ้นมายาวขึ้นมา มาดิพากำมังลมเด้
เนี่ยมีป่าบ่มันเป็นไรล่ะ เขาไปว่างงานนะบ่
คนครอบครัวที่ประหยัดประหยัดครับสอนไปทำนี่กับพ่อกินแล้วครับบ่ต้องซื้อกับเขาแล้ว คนอิ่มสำหรับคน ที่หาคนแล้วครับสอนสองเสียสามเทื่อนี่ ลากปลาขึ้นมาแล้วเลย <laughs> ปลาอยู่ในแห <laughs> อย่าถือไปใกล้น้ำเลยลูกมันเดี๋ยวมันขวม นี่อันนี้ เป้าหมายน่าจะหมุนขอป้าครับเนี่ยเพราะว่า หากุ้งหานั่นครับปูที่หลีน้ำปลา ครับ นั่นครับ โอ้กุ้ง ซิว นี่ครับสอนสองบาทเมื่อกี้ครับผม
อู้หลายเป็น
เดี๋ยวถือถือดีลูกถือดี
หลายเป็น
จับ ลอย เอาน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สเดี๋ยวเดี๋ยว ถือดีๆเดี๋ยวพอจะถ่ายรูปให้
ยังไง
นี่แม่ออกดู อ่ะทำให้ลูก
โอ้กุ้งเยอะแท้
เฟิร์สเฟิร์ส
ครับ กุ้งเยอะกุ้งเยอะแข้งลงมา
อืมเรียบร้อย
ตัวน้อยมันคือนั่น
นะครับเพิ่งกำลังเลือกอยู่ครับบาทที่สาม
ตัวใหญ่ค่ะ
โอ้โห
ไม่ไงเรียกเอานะแค่ออกไปปล่อยของกูวัน
เมียนอยู่วะ คิด
ลูกก่อนกับป้าบางจากบาทนะ
คิดอยากอยู่ป้าไป เพราะก็เขาบ่ได้มันเขาได้แค่นั้นเขานั่นแล้วเกณฑ์
กุ้งไข่ กุ้งกำกับ กุ้งบากาม นี่นี่
หลายพร้อมผู้เหลียวนี่ไหม
โอ้มีแต่ตัวใหญ่
อืมตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวไปให้แม่เลือกเอาลูก เลือกอยู่บ้านเขา
ๆโอ้มีปลาตัวนี้ด้วย
อันนี้คือปลาซิวลูก อันนี้ปลาซิว
ครับ
อันนี้ปลา ปลาปลามัด เนี่ยเนี่ยเขาเอิ้นปลามัดเนี่ยลูกตัวนี้หน่อยเนี่ยปลามัดเนี่ย
ไหนครับ อ๋อครับ
นี่ปลามัด
ที่มีตัวดำเออที่
อืมนี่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 เขาเอิ้นปลามัดเนี่ย
ดำๆด้วย ครับ
ปลามัด
นี่ก็ปลาหมัดนะ
เดี๋ยวนะ อืมนั่นละเดี๋ยวจะเอาเอาเอาลูกเขียวมาแล้ว
ค่อยไป
โอ้ย พอคักๆนี่แหละ
พอป่ะ
บอกว่าพูดถึงว่าเรื่องก้อยนะพ่อก้อยแท้ๆกันดอก
อืมพอกัน
พอ
นี่ไง
พ่อกับพ่อ
เอาในบ้างอีกเอา
อ่ะโอเค ครับผม นี่ครับพรีเซนเตอร์เขาครับอืมพอแล้วลูก
พอแล้วนะครับ
อันนั้นเอาครับน้องเขยผม ท่านพี่ซ้ายผมครับ ลุงของลูก เอาเพิ่นที่ร้องกันงมเบิ่งแหนะครับเด้อ <laughs> โยนตุ๋มโยนตุ๋มมันเป็นยังไงโยนตุ๋ม
นี่คือขึ้น นี่เรา
คือเงียบแท้ว่ะ หอยเว้ย
เงียบสีแท้
เงียบบ่ เขาโยนดุเนาะ เดี๋ยวมือหลังต้องไปโยนอยู่หุ่น กลางสระ คอยสำรวจพื้นที่แล้วมือนั้น
เงียบขี่ มุ้ยดิน
บ่มีกันบ่มีกันลือ กลับไปหาเห็ดกินเฮาคำ
มันดูหด
อืม เราเปลี่ยนเป็นโยนข้างใน ใช่ครับ โยนตุ่มมือนี่บ่ได้ผลครับผมเพราะว่าโยนดุโยนหลายมือแหละผมบ่มีเวลาถ่ายซื่อๆเพราะผมเป็นคนโยนเองวานเอง ครับเพิ่นกำลังกำลังลือแหครับ ลือแหอยู่